อืมอืมอืมโอ้ยเป็นเช้าที่น่าเบื่ออย่างเคยเลยนะ เอาเถอะ อืม ชึบ เฮ้ข้าวเช้าใครเลยเนี่ย ฉันว่าฉันไม่ได้ทำทิ้งไว้นะ อืม ขอไปดูห้องครัวสักหน่อยดีกว่า จึ๊บตึ๊ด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  เฮ้ ไฟถูกติดเอาไว้ ฉันว่าฉันไม่ได้เปิดไฟไว้นะ อืม เอาเถอะ ฉันมีธุระต้องไปทำนะ เจ้าเหมียวฝากเฝ้าบ้านด้วยละกันนะ โอ้ ว่าไง ยินดีที่ได้รู้จักนะ แต่เอาเถอะ ถ้าอยากรู้จักฉันมากกว่านี้ ไปหาฉันที่โรงเรียน Friendscraft Mysterious High School NewGen <laughs>